อ้าวกลับมาสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงช่วงนี้เป็นช่วงของการประชันดวลเพลงกันแล้ว
เอาละ ใช่ครับจะได้รู้กันสักทีว่าจะสิงห์บุรีหรือจะประจวบกันแน่แต่เราไปดูกันไหมว่าแต่ละคนเป็นใครมาจากไหนจะเอาห้าแสนไปทำอะไรกันบ้าง
นะฮะ อืม ครับ
ผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจ่านายพนมอิมกูลนะครับ ได้ส่งนักร้องเข้าประกวดสี่ท่านด้วยกันนะครับท่านแรก ชื่อน้องกวางครับ ท่านที่สองชื่อน้องแอลครับ ท่านที่สามชื่อน้องแมวครับท่านที่สี่คุณอ๋อยครับ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิ
ขอรับประกันว่าจะนำเงิน ห้าแสนบาท กลับมาพัฒนาศูนย์เด็กเล็กอย่างแน่นอนครับ ห้าแสนบาทเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของพวกเรา
ยินดีต้อนรับที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งที่เทศบาลเมืองหัวหิน เราภูมิใจที่นักร้องของเราได้มาเข้า แข่งขันรายการกิ๊กดู สงครามเพลงถ้าเราโชคดีได้เงินรางวัลชนะเลิศเราจะนำเงินมาเป็นทุนการศึกษาให้เด็กที่เรียนดีแต่ด้อยโอกาส
ได้รู้กันไปแล้วตอนนี้จะมารู้จักกันนะครับว่ามีใครกันบ้างเอาสิงห์บุรีก่อนครับ
อ่ะ สิงห์บุรีนี่ก็มีน้องแมวนะน้องอ๋อย
น้องแมว น้องอ๋อย น้องแอล
น้องแอลนะครับแล้วก็อยู่ทางด้านนู้นมีน้องกวางอีกคนหนึ่ง
อ่า
นะครับอันนี้ออกแนวชื่อเล่นนะฮะแมวอายุเท่าไหร่ละครับปีนี้ปีนี้
อ่า
สามสิบค่ะ
สามสิบนะฮะ
อุ้ยหน้าเด็กอ่ะ
เฮ้ยทำไมเธอตัวเล็กเธอตัวเล็กมากเลยนะทำงานอะไรคะ
หน้าเด็กตัวเล็กด้วย
เป็นแดนเซอร์ค่ะ
เป็นแดนเซอร์เหรอ
โอ้ยเป็นแดนเซอร์
ตัวจิ๋วมากเลยเนาะ
แดนเซอร์ดูซิว่าจะร้องเพลงเก่งไหม
น้อง น้องอ๋อยอายุถึงสามสิบยังคะน้องอ๋อย
สิบห้า
สิบห้าเท่านั้นนะคะเป็นอายุของลูกคนเล็กนะฮะ
เหลือสิบห้าปีหกสิบ
เหรอโอ้จะหกสิบแล้วเหรอสี่ห้าแล้วเหรอโอ
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้านะคุณหน่อย
้แล้วทำอะไรที่ไหนครับคุณอ๋อยครับ
อ๋อก็ขายของอยู่หน้าบ้านค่ะ
ขายของอยู่หน้าบ้าน
พี่เคยขายอยู่หลังบ้านไหมฮะ
พยายามเคยขายของหลังบ้านครั้งหนึ่งตำรวจบุกเข้ามาค่ะ ขายของหลังบ้านครั้งหนึ่ง
เป็นร้านชำเหรอหรือเป็นอะไร
อ๋อเป็นขายไก่ทอดค่ะ
ขายไก่ทอดขายไก่ทอดขายไก่น้องแอลล่ะครับน้องแอลอายุเท่าไหร่ปีนี้
อ๋อขายไก่ทอดน้องแอล
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าเท่านั้นนะอา อ่ะโอเคเนี่ย
โอเคเรียบร้อยนะนี่คือทีมสิงห์บุรีนะครับ
ครับ
ฟังผมดาราเพียบครับ
เออ
คุณต้องการสอนรามหรือคุณต้องการนิรุต
อ่า
ทางเราพร้อม
เป็นเป็น เขาเรียกว่า เป็นดาราที่สมวัยนะฮะสมวัยของตัวเองนะฮะคนแก่หน่อยก็นิรุตนะฮะ
ฮะ
หนุ่มหน่อยก็สอนรามนะครับ
อ่า ดาราต่างประเทศก็มีเอเชีย
เป็นเอเชียก็มีนะฮะชื่อเอเชีย
เอเชียก็มี อ่าสอนรามตอนนี้เล่นเรื่องอะไรอยู่บ้างครับ
เรียนครับ
เรียนหนังสืออยู่ชั้นไหนครับ
ครับผม
สอนรามไม่
ปวชสองครับ
ปวชสอง
นี่สอนรามไม่มีชื่อเล่นเลยเหรอ
ชื่อบอยครับ
ชื่อบอยอ๋อ
ชื่อบอยแต่ถ้าเขียนบอยดูธรรมดา
ธรรมดา
สอนรามแน่นอนกว่า
เออเออเออ
นะฮะเอเชียแล้วครับเรียนหนังสืออยู่ป่ะครับ
เรียนอยู่ค่ะ
ชั้นไหนคะ
อยู่มสองค่ะ
วิมสองเอง
เอ้ย ตายแล้ว
อายุเท่าไหร่คะ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่เหรอ
แมวมาดิแมว
โอ้ยสิบสี่กับสามสิบเว้ย
สิบ อาดูใกล้ๆกันอาดูดิ นี่พี่นะนี่พี่นี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยบางระจันค่ายครัวประตูหอรบเรามันหนักไปหน่อยแล้ว ที่เราแคบไปแล้วนะคนตัวเล็กไปหมดเลยนะเฮ้ย ตายแล้ววะ
นี่ นี่เหมือนนี่เป็นพี่แล้วนี่เป็นน้องอ่ะ
เออ
นะ
แต่คุณดูเด็กนะดูเด็กเออโอเคออกมาห่างเขาเดี๋ยวเขาล้มทับ
เออดูเด็กมาก
โทษนะนี่ชื่อจริงชื่อเล่นหนูอะเอเชียเนี่ย
ทั้งชื่อจริงแล้วก็ชื่อเล่นเลยค่ะ
ชื่อเล่นสิ ชื่อจริงชื่อเอชีเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
เด็กอ่ะเด็กหญิงอะไร
ไปคลอดที่ถนนเอเชียหรือว่ายังไง
ใครตั้ง
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อตั้งเพราะ
พ่อ
เพราะว่าคุณพ่อดูบอลเอเชียค่ะไม่ได้ดูหน้าลูกเลย
เอเชียดูบอลไม่ได้ดูหน้าลูกเลย อ้าวคนสุดท้ายคุณนิรุตทำงานอะไรครับ
มีอาชีพค้าขายครับ
ขายอะไรครับ
ขายขนมจีนน้ำยาครับ
โอ้ขนมจีนน้ำยา
ครับผม
ทำเองป่ะ
เดี๋ยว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 
อะไรครับ
เดี๋ยวฮะไข่น้ำจีนน้ำยาตบมือทำไมครับ
เขาให้กำลังใจ
ก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ของผมขายไก่ทอดมีใครตบมือให้บ้างไหม
ก็ขายขนมจีนน้ำยาก็แปลว่าเขามีน้ำยาไงพี่
อ่า
เอ้าเขาขายไก่ทอดเขาก็มีน้ำจิ้มนะเว้ยเฮ้ย
อ้าวกติกาของเรานะครับ
กติการอบประชันดวลเพลง ทั้งสองทีมจะต้องร้องเพลงขึ้นต้นด้วยคำที่กำหนดภายใน ห้า วินาที โดยกรรมการทั้ง ห้า คนเป็นผู้ตัดสินว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
แปดแผ่นป้ายรออยู่ครับ
ไปเป็นบ้านทางด้านนี้นะฮะเริ่มต้นด้วยธุรกิจห้าดาว สบู่เบนเน็ต ซี เอ็น อี ครับ เนสวิต้านะฮะ ดีแคชนะครับ ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น ผ้าอนามัยลอรีเอ ซีพีเลือกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับไปไหนดีครับ
เซเว่นเซเว่น
เซเว่นก็ได้นะฮะเซเว่นก็ได้เป็นคำไหนต้องร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า
คุยกันเลยฉัน
ฉัน
โจทย์ข้อแรกทั้งสองทีมต้องร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าฉันครับ
ใครเริ่มก่อน
พี่เริ่มก่อนครับ
ไปจับเวลาไป
จับเวลา สี่สาม
ฉันทูล ให้เธอ
เดี๋ยวแล้วหนึ่งสอง
โอเคพอพอ จับเวลา
ไปเลย
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
พอจับเวลาจับเวลา
ฉันแค่ไม่รักเธอ มันก็ไม่ได้ผิดแค่เธอไม่พอ รู้เราจะ
สองแล้ว
ต่อไปแล้ว
พอจับเวลา
ฉันคิดว่ารักมัน
จับเวลา
ฉันรู้เธอมีอดีตในใจ
จับเวลา
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลัง
โอเค
จะเดินไป
โอเคพอจับเวลา
แล้วจับเวลาแล้ว
ฉันเกิดมาแล้วก็เหมือนกับคน ทั้งโลก
โอเคพอจับเวลา
ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย
โอเคโอเค
เร็วมาเร็วเร็ว
ฉันรักเธอเหลือใจจัง
โอเคพอจับเวลา
คุยกันคุยกัน
ฉันจะเป็นฉันฉัน ฉัน ฉันนึก
อะไรอะไร อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะไรเอเชียอะไร
เอเชียอะไรเอเชีย
คุยกันคุยกัน
ฉันจะเป็นฉันฉัน ฉัน ฉันนึก
อะไรอะไรไม่นี่อะไร
ฉันฉันฉันจ้า
อะไรอะไรอะไร
ฉันนึกไม่ออก
ฉันนึกไม่ออกประเด็นสิงห์บุรีนะครับบริเวณรับไปสิบคะแนน
สิงห์บุรีนำไปก่อนเลยสิบคะแนนในโจทย์ข้อแรก
เอาล่ะฝั่งนู้นไปแล้วนะฮะสิบคะแนนเป็นของเขาแล้วนะครับมาฝั่งนี้บ้างนะครับ
ฮะ
แปดแผ่นป้ายของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่จะต้องเลือกนะครับเริ่มจากทางนู้นครับโรซ่า เป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater ดัชชี่ Attack Easy เครื่องปรับอากาศไดกิน แว่นบิวตี้ฟูลและ ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินครับเลือกอะไรครับ แว่นบิวตี้ฟูลนะครับจะต้องร้องเพลงที่มีคำขึ้นต้นว่า
โจทย์ที่สองครับเพลงที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเธอ หมูมากครับ
พร้อมจับไปเลย
ไปคนแรก
เธอคือลมหายใจ เธอคือ
โอเคกลับมาจับเวลา
มาเร็วเร็ว
คุยกันคุยกัน
เธออาจได้ยิน เสียงของคนคนบอกมา ว่าเธอกับฉัน
อะไรอ่ะ
ไม่คู่ไม่ควร
โอเคพอจับเวลา
ไป
เธอรู้หรือเปล่า ความเหงาเจ็บปวดรวดร้าวและทรมาน
เฮ้ย เฮ้ย ไปไปจับเวลา
เธอจะยอมเป็นของฉันไหม ฉันจะได้ยอมเป็นของ
โอเคพอจับเวลา
คุยกันคุยกัน
เธอจะ อยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่ายัง
ไปไป
ครบแล้วเอาจับเวลาแล้ว
เธอ หัวใจกระดาษ
พอจับเวลา
เธอสะกดใจฉันถูกไหมเธอ ฉันสะกดใจเธออยู่ทุกที
โอเคกลับมาจับเวลา
มาเร็ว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 พี่หอย
คุยกันไว้นะ
เธอเธอ
เธอกับฉันต่างชนชั้นอันแสนไกล เราสูงศักดิ์ศรี
พอจับเวลา
ไป
เธออยู่ไหน
เออ
ฉันอยู่
ไป
จับเวลามา
เธอเธอเธอไม่มีใครเธอเธอเธอ
พอจับเวลา
เธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจ ไม่มีวัน
เฮ้ยโอเคกลับมา
จับเวลาแล้วเร็วเร็วเธอเธอ
เธอเธออีกแล้วที่มารบมากวนหัวใจ เธอก็
พอจับเวลา
ฉันเนียนมากไปไหม จะปล่อยใจฟรีๆได้ไงหัวใจละลายหัวใจ
ไอ้เธออยู่ไหนเธอ
ละลา
ไอ้ไก่
ไปแล้วค่ะเธอเนียนมากไปไหม
โอเคโอเค
โอ้ยร้องไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจคุยกัน
เธอเธอ
เธอรู้หรือเปล่าดวงดาวที่อยู่บนฟ้า
เธอรู้หรือเปล่าเธอรู้หรือเปล่าโอเคจับเวลา เธอ
เธอคนเดียวเท่านั้น ที่หัวใจฉันรักเธอไม่มี
โอเคจับเวลามา
เธอคือคนที่ฉันตามหา มาแสนนานและเป็นคนที่ฉัน
พอจับเวลา
เธอบอกกับฉันว่าตัวเธอจะรอ ไม่ว่า
โอเคโอเค
เฮ้ยจับเร็ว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  เธอ
เธอคือดวงใจ ของก๊อตค่ะ
ร้องไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาบอกร้อง ร้องไม่ต้องมาบอก
เธอแล้ว
ร้องเอาเลย ไม่มีมาบอกด้วย
ไอ้บ้าแล้วก็ร้องบอกของก๊อตค่ะของก๊อต ไอ้ร้องเนื้อเพลงไม่มาพูดทำไม ปะโถ่เลยนึกไม่ออกเลยเธอเธอคือดวงใจของก๊อตนะครับพี่ ช่วงช่วงที่พูดเนี่ยหนูดึงเวลาค่ะหนูนึกเนื้อไม่ออกจริงๆนะพี่ขา
เธอคือดวงใจ ของก๊อตค่ะ
ร้องไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาบอกร้อง ร้องไม่ต้องมาบอก
เธอแล้ว
ร้อง เอาเลย สิบคะแนนกลับมาเป็นของประจวบคีรีขันธ์ครับ
เสมอกันแล้ว เสมอกันแล้วนะเสมอกันแล้วสิบเท่า
หัวหินตีตื้นเป็นสิบคะแนนเท่ากันแล้วครับต้องไปตัดสินกันในข้อสุดท้าย
อีกหนึ่งแผ่นป้ายจากประจวบครับอะไรดีครับ
พรีเมียร์ซาติน
เรสพรีเมียร์ซาตินนะครับต้องร้องเพลงที่ขึ้นต้นคำว่า